พื้นที่ก็ยังคงมีน้ำท่วมขังรวมไปถึงฝนตกหนักเป็นบริเวณกว้างขณะที่ความช่วยเหลือนั้นกองทัพภาคที่ 4 โดยกองพันทหารราบที่ 3 กรมทหารราบที่ 25 ได้ร่วมกับผู้นำท้องถิ่นค่ะแจกจ่ายถุงยังชีพให้กับประชาชนที่ได้รับผลกระทบต่อเนื่อง กำลังพลหน่วยบรรเทาสาธารณภัยกองพันทหารราบที่ 3 กรมทหารราบที่ 25 จัดยุทโธปกรณ์ยานพาหนะร่วมกับทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้องเข้าแจกจ่ายถุงยังชีพรวมไปถึงน้ำดื่มจำนวน 500 ชุดบริเวณตามบ้านเรือนและจุดอพยพที่อำเภอพุนพินซึ่งได้จัดเตรียมไว้นะคะเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนของประชาชนจากสถานการณ์น้ำเอ่อล้นตลิ่งและส่งผลให้เกิดน้ำท่วมขังกว่า 500 ครัวเรือนในพื้นที่นั้นยังคงมีน้ำท่วมขังในพื้นที่ลุ่มต่ำระดับน้ำลดลงประมาณ 1 เมตรเส้นทางหลักเส้นทางรองรถใหญ่ตอนนี้สามารถสัญจรได้แนวโน้มสถานการณ์น้ำลดลงอย่างต่อเนื่องค่ะคาดว่าหากฝนไม่ตกเพิ่ม 3-5 วันนี้ก็น่าจะเข้าสู่ภาวะปกติได้ในส่วนของจังหวัดสุราษฎร์ธานีนี้นะคะมีพื้นที่น้ำท่วมขังเหลือเพียง 4 อำเภอได้แก่อำเภอเคียนซาบ้านนาสารบ้านนาเดิมรวมไปถึงพุนพินน้ำท่วมขัง 7 ตำบล 12 หมู่บ้านชาวบ้านได้รับผลกระทบ 360 ครัวเรือนอย่างไรก็ตามได้เกิดฝนตกหนักในพื้นที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีเป็นวงกว้างตามประกาศของกรมอุตุนิยมวิทยาค่ะดังนั้นต้องมีการเฝ้าระวังน้ำที่จะเพิ่มขึ้นด้วยค่ะ